ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคน ก่อนอื่นขอแนะนำตัวและช่องก่อนนะคะ ชื่อ Yao ค่ะ อายุ 44 ปีแล้วค่ะ ช่อง Yao ก็จะเป็นช่องน้องใหม่นะคะ ที่จะนำเสนอการใช้ชีวิต การออกกำลังกาย การกินนะคะ และการรักษาสุขภาพให้กับวัย 30-40 อัพอย่างเราๆเนี่ย มาดูแล้วก็มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะคะ วันนี้ Yao ก็ตื่นประมาณ 9 โมงจ้า อาบน้ำแต่งตัวรอประกันจะมาดูห้องที่คอนโดนะคะ เพราะว่าผลพวงจากแผ่นดินไหวครั้งที่ผ่านมานั่นเองนะทุกคน แต่สรุปว่ารอเกอร์ค่ะ เพราะว่าจำวันผิดค่ะ งั้นไม่เป็นไรก็เลยมาออกกำลังกายที่ยิมนะคะ วันนี้มาถึงยิมก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว วันนี้เป็นคิวเล่นก้นนะคะ เริ่มที่เครื่องนี้เลย ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกเครื่องนี้ว่าอะไรคะ เรียกไม่ถูกจริงๆ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เอาไว้วันหลังเนี่ยจะลองถามชื่อแล้วก็มาบอกกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเลือกน้ำหนักที่ 50 กิโลกรัมนะคะ ทำ 12 ครั้ง 3 เซต และต่อด้วยการเล่น inner thigh อะค่ะ หรือว่าขาด้านในของเรานั่นเองทุกคน ท่านี้เราจะเลือกแค่ 18 กิโลค่ะ เพราะว่าแค่อยากให้ขาด้านในค่ะ เรียวกระชับแค่นั้นเอง ไม่ได้อยากให้กล้ามเนื้อเขาขึ้นเยอะเกินไปค่ะ เยาก็เลยเลือกน้ำหนักที่เบาๆ เยาจะเล่นขาด้านในอาทิตย์ละ 2 ครั้งแค่นั้นเองนะคะเยาเล่นเองนะคะ
ทุกคน
ทุกคนไม่ได้จ้างเทรนเนอร์ เล่นผิดเล่นถูกก็ค่อยๆศึกษาหาความรู้ตามสื่อต่างๆ มีให้เราหาข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าใครพอมีกำลังทรัพย์นะคะ ก็จ้างเทรนเนอร์ช่วยดูแลช่วยฝึกให้เรามันก็จะดีแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ยังจะได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมกับเป้าหมายของเราด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นเทรนเนอร์ค่ะ ส่วนใหญ่เขามักจะจบมาจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ หรือว่าสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพเนี่ยโดยตรง เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเขาจะช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่จ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนเราก็หาความรู้ตามแหล่งต่างๆ ตามที่เราพูดมาก็ได้นะคะ ทุกคนค่อยๆฝึกไปนะคะ อย่าเล่นน้ำหนักเยอะเพราะว่าอาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ หลักสำคัญในการออกกำลังกายก็คือต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าหักโหมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ควรจะให้ร่างกายเราได้ปรับตัวทีละนิดทีละหน่อย แต่ควรออกให้สม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ร่างกายจดจำและปรับตัว การออกกำลังกายทุกคนไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปที่ยิมนะคะ เพื่อออกกำลังกาย เราสามารถออกกำลังกายที่บ้านหรือที่ไหนที่เราสะดวกทำได้เลยนะคะ แต่ก็มักจะมีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่ จะชอบพูดกับเยาว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยค่ะ เยาแนะนำนะคะลองทำแบบนี้ดูให้ทุกคนลองเจียดเวลาออกมาวันละ 15 นาทีดูนะคะเริ่มที่วันละ 15 นาทีก่อนอาทิตย์หนึ่ง 3-4 วันนะคะทำอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะเราชอบเดินก็เดินค่ะเราชอบเต้นก็เต้นเราชอบวิ่งก็วิ่งนะคะขอแค่ให้เราได้ขยับเขยื้อนร่างกายนะคะให้หัวใจและปอดของเราได้ทำงานแล้ว1เดือนเรามาดูผลลัพธ์กันเยาเชื่อแน่นอนค่ะว่าร่างกายของทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะคนที่จะมีรูปร่างดีแล้วก็สุขภาพที่ดีเนี่ยไม่ใช่คนที่ออกกำลังกายหนักๆนะคะหลายชั่วโมงในวันเดียวแต่จะเป็นคนที่ออกแค่พอดีนะคะแต่ว่าออกสม่ำเสมอ นะคะเราเคยเห็นตัวอย่างนะผู้หญิงคนหนึ่งใน Facebook อะค่ะเขาจะออกกำลังกายทุก ไม่ทุกวันนะคะประมาณ5วันต่อสัปดาห์แต่เขามีเวลาออกแค่วันละ20นาทีนะคะแต่เห็นเขาออกมาประมาณ 4-5 ปีได้แล้วเขารูปร่างดีมากเลยนะคะ แค่20นาทีต่อวันอะหุ่นรูปร่างอะไรเขาดีหมดเลยเขาอายุ45ปีแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายหนักๆอะค่ะไม่ได้เป็นการการันตีว่าเราจะหุ่นดีหรือว่ามีสุขภาพที่ดีนะคะแค่วันละ 20-30 นาทีเนี่ยแต่ออกให้สม่ำเสมอ5วันหรือ4หรือ5วันต่อสัปดาห์ค่ะมันก็ออกสะสมไปเรื่อยๆค่ะมันก็สามารถ ทำให้เรามีผลลัพธ์ที่ดีได้นะคะอยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะทุกคนเพราะผู้หญิงวัย40อัพอย่างเราเนี่ยมีความจำเป็นมากๆเลยนะทุกคนที่จะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อของเราอะที่มันลดลงตามธรรมชาติตามอายุของเราอะให้มันยังคงอยู่นะคะยังซึ่งมันจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังไอ้พวกเบาหวานความดันอะไรทั้งหลายอะค่ะถ้าช่วงวัย40เนี่ยเราหนี เบาหวานความดันให้ได้เนี่ยเราจะลดการเสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังอื่นๆตามมาเนี่ยได้ดีมากๆโม้มาซะนานนะคะเข้าเรื่องต่อหลังจากฝึกก้นกับเครื่องเล่นเสร็จแล้วอะค่ะช่วงนี้ยังไม่ได้ cardio ไม่ใช่ไม่ได้ cardio ยังได้ cardio แต่ได้ทำน้อยมากนะคะแล้วหุ่นช่วงนี้ออกดูจะบวมๆนิดหนึ่งบวมโซเดียมอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เรากินส้มตำยำขนมจีนน้ำยาอะไรเงี้ยบ่อยนะคะเพราะว่าหลานตัวเล็กๆ10ขวบชอบกินแล้วก็ชอบชวนอาไปกินบ่อยๆนะคะเราก็ตามใจหลานเราก็ตามใจปากตัวเองก็เลยออกเพิ่มต่ออีก 2-3 ท่านะคะเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญไขมันสักหน่อยจริงๆแล้วทุกคนส่วนใหญ่จะรู้นะคะว่าทำยังไงถึงจะหุ่นดีทำยังไงถึงสุขภาพจะดีแต่ว่ามันทำไม่ได้แค่นั้นเองตัวเยาเองก็เหมือนกันเห็นเยาออกกำลังกายมานานๆมากๆอย่างเงี้ยดูแลสุขภาพมานานมากๆค่ะมันก็มีช่วงที่แบบตะบะแตกเหมือนกันก็คือ รู้นะว่าส้มตำโซเดียมสูง ของทอดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็กินนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็รู้ limit ว่าเราควรกินแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าบางทีเราไม่กินเลยอ่ะมันจะทำ
มันทำให้เกิดความเครียดกับตัวเองนะคะกับร่างกาย เพราะฉะนั้นแล้วเยาก็ถ้าอยากกินเยาก็กินนะคะ แต่ก็แค่ให้เรารู้ว่าเรากินแค่ไหนให้รู้ limit แค่นั้นเอง
สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จัก balance รู้จักเลือกกินให้เป็นนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะทุกคนเพราะว่าเราฝึกมานานนะคะ ถึงสามารถ control ตัวเองได้ ควบคุมตัวเองได้ว่า ช่วงนี้กินไปเยอะแล้วนะ ช่วงนี้ควรจะกินอาหารแบบไหนอะไรเงี้ยเข้าไปในร่างกายค่ะ โอเค นอกเรื่องไปนานอีกแล้ว หลังจากเสร็จจากการ weight training แล้วนะคะ ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ ซึ่งการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าจะช่วยลดอาการบาดเจ็บที่เกิดจากการออกกำลังกายได้นะคะเยาเคยมีปัญหานะ คือ weight ช่วงที่ weight หนักๆอะค่ะ แล้ว ขี้เกียจเหนื่อยแล้วไง แล้วก็ไม่อยากจะยืดเหยียดแล้วขี้เกียจและอยากกลับบ้านพักผ่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยยืด ปล่อยไว้อย่างนั้นนานหลายเดือน จนยอมีปัญหาที่ตรงสะบักหลัง แล้วก็ตรงหัวไหล่อะค่ะ ตรงไหล่เลยมันจะเป็นก้อนๆแล้วตึงตึงมากๆเลยแล้วแบบเราใช้มือเราอะเอี้ยวไปข้างหลังไม่ได้อะมันจะแป๊บแป๊บอยู่ตรงนั้นอะจนเราต้องเสียเงินให้หมอนวดนวดแล้วก็รีดคลายเส้นให้อะหมดไปหลายพันเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการยืดอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ให้ทำทุกครั้งหลังการออกกำลังกายนะคะ และช่วงนี้เรากำลังจัดเวลาให้ตัวเองเข้าไปในคลาสโยคะอะค่ะอาทิตย์ละ2ครั้งพยายามจะทำให้ได้นะคะ เพราะว่าการเล่นโยคะน่ะมันช่วยได้มากจริงๆ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็มีเข้าคลาสโยคะไปหลังจากเข้าคลาสโยคะไปได้ชั่วโมงหนึ่ง หลังจากเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันมีความเบาสบายมากๆเลยนะคะทุกคนก็เลยบอกตัวเองว่าต่อจากนี้ฉันจะให้เวลากับการโยคะอาทิตย์ละ2ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ มันจะช่วยได้เยอะจริงๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากมาแชร์ประสบการณ์มาพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายอะค่ะ ในแบบฉบับของตัวเองอะก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน เพราะว่าการมีเพื่อนอะ คุยหรือชอบในสิ่งเดียวชอบในสิ่งเดียวกันนะคะ มันจะมีความสุขมากนะคะในการเราได้คุยกับคนที่ชอบแล้วก็มีอะไรก็เอามาแบ่งปันพูดคุยกันนะคะ เราจะมีความสุขมากๆเลยเราได้เพื่อนใหม่ๆจากยิมเยอะมากๆเลยนะทุกคน
จากการไปออกกำลังกายนี่แหละทำให้เราเจอสังคมอีกสังคมหนึ่งที่ชอบและทำในสิ่งเดียวกันกับเราได้พูดคุยได้ปรึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตการงานสิ่งเหล่านี้ได้มาจากการออกกำลังกายทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากมีสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆลองออกไปออกกำลังกายที่ยิมหรือที่สวนสาธารณะก็ได้นะคะนอกจากเราจะได้สุขภาพแล้วเนี่ยเรายังได้เพื่อนใหม่ๆอีกด้วยนะทุกคนหลังจากยืดเสร็จแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จจากการออกกำลังกายในวันนี้นะทุกคนประมาณบ่าย 3:30แล้วซึ่งเราหิวมากๆหิวมากๆเลยค่ะตอนนั้น หลังจากออกจากยิมนะคะเราก็ไปช้อปปิ้งซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ด้านล่างของยิม วันนี้ก็จะไม่ซื้ออะไรมากนะคะทุกคนเพราะว่า2วันก่อนเราได้ซื้อของเข้าบ้านไปแล้วรอบนึงนะคะวันนี้ก็เลยจะซื้อของที่ต้องการจริงๆช่วงนี้เรากำลังพยายามจะเปลี่ยนนิสัยในการซื้อของของตัวเองค่ะทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบซื้อของมาตุนไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ทั้งหลายแหละค่ะผักทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งตอนเห็นก็อยากจะได้ฉันจะทำเมนูนี้ฉันจะทำเมนูนั้นแต่สุดท้ายไม่ได้ทำผักก็เน่าแล้วก็ต้องทิ้งนะทุกคนหมูไก่ก็แช่แข็งไว้นานเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วเราจะซื้อแค่วัตถุดิบที่จะทำ อาหารได้แค่วันหรือ2วันแค่นั้นเองเพราะว่าเรามาทุกวันอยู่แล้วที่ยิม ซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ด้านล่างของยิมเพราะฉะนั้นแล้วพอหลังจากเราออกกำลังกายเสร็จ เราซื้อของแล้วกลับไปทำกินที่บ้านแบบสดๆแบบนั้นจะดีกว่ากระแช่แข็งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะซื้อของที่ต้องการจริงๆเท่านั้นนะคะก็จะมีข้าวสารนะคะแล้วก็มีซื้อข้าวไรซ์เบอรี่นะคะข้าวไรซ์เบอรี่มีประโยชน์มากๆนะคะทุกคนช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายของเราได้ด้วยนะคะถ้าใครหากินได้ก็หามากินนะแล้วก็จะซื้อกรีกโยเกิร์ตตัวนี้นะคะตัวนี้จะไม่หวานนะคะรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดหลังจากช้อปปิ้งเสร็จก็กะว่าจะไปหาอะไรกินนะคะทุกคนแต่ระหว่างทางเห็นบริษัทผลิตเครื่องครัวใช่ไหมคะตรานกนางนวล ลดราคาแล้วก็เยาชอบยี่ห้อนี้มากๆนะคะทุกคนทนทานแล้วก็เยาได้หม้อมา1ใบนะคะแล้วก็ช้อนสั้นมาไว้ให้ญาติพี่น้องนะคะเพราะว่าเวลาที่เขามาเยี่ยมที่คอนโดเนี่ยเวลาจะกินข้าวเขาจะถามหาช้อนสั้นเพราะว่าเขาบอกว่ากินช้อนส้อมไม่ถนัดนะคะก็เลย เอามาให้หลังจากนั้นเยาก็ไปหาของกินนะคะทุกคนทุกคนรู้ไหมไม่รู้ว่าเป็นวันอะไรนะคะร้านขายอาหารที่กินอยู่ประจำ4ร้านเก็บร้านหมดแล้วมาได้กินร้านที่5นะคะแล้วเยาสั่งไก่ผัดพริกแกงไข่ดาวแต่ไข่ดาวคือมันฉ่ำมากๆแต่ไม่เป็นไรนะคะนานๆกินที กว่าจะได้กินทุกคนบ่าย 4:30แม่เจ้าหิวโซมากๆนะคะกินจนหมดเลยและ อิ่มแล้วก็แน่นจนถึงตอนเย็นเลย แล้วมื้อเย็นน่ะโยกินไข่ต้มไปแค่2ใบทุกคน เป็นอันว่าวันนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข รักษาสุขภาพ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เยาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ